ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนคราชแบรนด์ Official นะคะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าสองวันมาอยู่อาจจะเจอแบบนี้
นะคะแล้วก็ FC ลุงพลป้าแตนด้วยทุกท่านเลยนะคะ FC ทุกท่านนะคะ แล้วก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์บริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะคะ
เพราะบ้านหลังนี้ทิ้งมากี่ปีแล้วก็ไม่รู้นะ
เฮซี่ก็จะปักลิงก์ปักหมุด พี่ลิลลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทิ้งมากี่ปีแล้ว
โอ้โห
แหมเก็บบรรยากาศไว้
จนเราอายุกี่ปีเนี่ยห้าสิบหกแล้ว
เตบ้านหลังนี้ทิ้งมา 20-30 ปีแล้ว
สามพัน
กุญแจรุ่นห้อยคอค่ะมาดูด้วยนะคะ
กุญแจรุ่นห้อยคอ
เออกันหายไง
กุญแจรุ่นห้อยคอค่ะ
เพราะอยู่แต่ทุ่งนาไง
เพราะว่า
ตอน ตอนนี้ยังตกกระโปรงนะนี่ถ่ายทำนั้นก็จะทำเสร็จแล้วก็จะอาบอันนี้ก็จะเก็บเอาไว้บ้านฝั่งโน้นใส่ลังไปเลย
จะเปิดหน้าต่างออกไปเลย
เข้าสู่ช่องซาบีน่าหนูนาค่ะดีค่ะ
ถ่ายทำตอนสกปรกก่อนแล้วตอนตอนสะอาดแล้วก็มาถ่ายอีกจะรู้ว่าสวย
ใช่ค่ะ
เจลิลลี่ก็
อันนี้ก็จะยกออก
มีตู้เย็นให้ด้วยเลิศมาก
มีตู้เย็นด้วยตู้เย็นในบ้านฝั่งโน้นมันจะทำให้
เราขออนุญาตนะคะ
แล้วก็จะติดไฟด้วยนะเพราะว่าไม่มีคนอยู่เลยไม่ติดไฟไง
ขออนุญาตนะคะ
อ่าเหม็นนะจะบอกให้ไม่มีคนอยู่
เจ้าเปิดหน้าต่างไว้เลยแหม
เจ๊ก็เจ๊ไม่อยู่เลยใช่ไหมคะพี่
ไม่ได้เพิ่นก็ แม่นต้องเปิดหน้าต่างระบายออกวันนี้เลยเพราะมันอับ
อ๋อ อันนี้เจ๊ไม่ได้อยู่
มันไม่มีคนอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็สะอาดเองเนี่ยถ้ามันสะอาดก็มาทำมาถ่ายทำใหม่ จะได้สวยเราจะติดไฟให้
เจ้าไปเอาโต๊ะหมอมาแต่ไสนี่
อืม
เก้าอี้หมอมาไส
อันนี้แต่ก่อนนี้พ่อเคยเป็นไอ้หมอ อันนี้พ่อเสียแล้ว
ติ อ๋อ
แม่เคยเป็นหมอพื้นบ้านมีใบอนุญาตบ้านฝั่งโน้นติดอยู่
อ๋อ คุณแม่เป็นหมอใช่ไหมคะ
ใช่
คุณพ่อเป็นหมอ
ใช่
ใบไม้
มันจะเหม็นนิดนึง เดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็มาทำมาถ่ายใหม่เธอก็จะหอม
อ้าวคอมเพลนสิ
เลนใบไม้
ฉันทำให้แป๊บเอว
จ้า
ฉันกวาดแล้วก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นพอกวาดลงเสร็จจะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดฝุ่นแล้วก็จะมาล้างล้างแล้วก็จะถู
กินอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าดูดีอยู่นะ
จะลงน้ำยา
แล้วอันดับแรกวันนี้เราต้องเปิดเอ่อ
ใช่
หน้าต่างไว้
จะ
อันนี้
นะคะ
ทำ
คือบ้านห้วยนะคะ บ้านห้วยน้ำเที่ยง
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ต้องทำใจ
แต่ไม่ต้องบอกว่าเรียกสั้นๆก็ได้คือบ้านห้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วจะออกให้หมดตรงนี้ออกแล้วจะ
จ้า เลิศ
จะอ่าแล้ว
เลิศ
แล้วจะมีคนพรุ่งนี้ค่อยมา
เออเออสิบอกเพิ่นมื้ออื่นแต่มื้อนี้ก็เฮ็ดไว้
เออเมื่อนี้เอ็ดเป็นมือก็อันนี้กวาดน้องกวาดแล้วจะเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูหรอเครื่องตั้งมาดูหรอ
จ้า
กวาดแล้วมันจะสะอาดแล้วก็จะเปิดหน้าต่างให้
อืม
ตรงนี้ก็ใช้ได้ตรงนี้ออกไปเลย
เอาใส่ได้แหมคือเอาไปไว้จั่งซั้นใส่ได้คือเอาไปกังไว้จั่งซั้น
ก็ติดไว้อย่างนี้
แสดงว่ามุมนั้นมันแดดส่องหน้าเจ้ายามเจ้าแต่งหน้าติ
นี่ภูมินี้จะถูกแสงแดดนิดนึง
เออเปิดเปิดไว้ระบายอากาศ
จะได้ยกไปบ้าง ใช่จะได้ได้
สมบัติเจ้าก็หลายนะที่ผ้าห่อผ้าห่มนั่นนู่นนี่
เยอะมาก
ไฮไลท์นะคะอีกหนึ่งงาน
บ้านอยู่บ้านอยู่ข้างเขื่อนเห็นไหมหลังใหญ่ๆนะไปไม่ถึงใช่ไหม
ฮะ
บ้านหลังใหญ่ๆอยู่อยู่ในเขื่อนเห็นไหมก้นเขื่อนนะแต่ไปไม่ถึงใช่ไหม
ยัง
เออเป็นบ้านพี่สาวที่ได้ผัวฝรั่งสองคน
เออ ไปบ่ถึง
ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้
อืม
แล้วเราก็อยู่ทุ่งนาแบบธรรมชาติธรรมชาติ
แม่นอยู่
มีแต่ง่วง
อันมีแกนจำปาดงขี่จักรยานมาหาเจ้าติ
จ้าคนมาเล่นประจำ
อืม
อันนี้ก็จะออกให้แล้วก็มา
นี่นะคะ
แล้วมันก็จะสะอาดพอถูพอกวาดลงเสร็จแล้วเครื่องมันดูดดูดอย่างเดียวดูดเสร็จแล้วก็จะถูถูแล้วจะลงน้ำยาให้
เราจะมาดูกันว่าช่องไหนจะมาอยู่ที่นี่นะคะ
ใช่
อยู่ได้กี่คนคะ
แล้วแต่ว่าจะอยู่ได้กี่คน
อืมครอบครัวละร้อยคนก็อัดกันลงไปเลย
ร้อยคนจะนอนตรงไหน
นะนะตั้งฟังหน่อยดิมันห่างบ่น่ะ
ไม่ห่างนะ
โอเค
แต่ว่ามันคาตู้
ว่าเป็นหยังเราก็ยับตู้มาฝั่งนี้
เดี๋ยวนี้ขยับตู้ให้เนาะ
จ้า
เดี๋ยวกินทำเสร็จแล้วลงไปกินข้าวจะเอาไอ้มีดสแกนมาจะปา มายกช่วย
แม่น เอานางมายกซอยโลด
เออทำความสะอาดให้ เดี๋ยวตอนทำความสะอาดมาดูนะ มันจะหอมเลย
เดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวฉันสิมีแนวพิเศษให้ดอก
ครับ แล้วจะเอาน้ำเอาน้ำยามาฉีดให้
จ้านะคะเคซี่ก็ช่วยหาให้นะคะ
ใช่
FC หรือว่ายูทูบเบอร์นะยูทูบเบอร์
เพราะว่าน้องสาว
ยูทูบเบอร์ต้องการหาห้องเช่าหนูก็มาหาให้จ้ะ
ใช่
นะคะ แล้วก็นะคะทำความสะอาดต่อไปเรื่อยๆ ข้างหน้าก็จะออกหมดค่ะ ที่จริงพี่เสือมาดูแล้ว แต่พี่เสือก็นะคะ จับฉลากกับลุงกับป้าอยู่นะคะ
เพราะว่าบ้านอยู่ไม่นานแล้วไง
เราจะไปดูหลังบ้านนะคะ
โอ้โหไฟก็คือแรง
บ้าน
ดูสิ
บ้านหลังนี้ก็ อันนี้บ้านหลังแรกของพี่ลิลลี่นะ
เอาบอก
ใช่นี่
อ๋อนี่บ้านหลังแรกบอก
ใช่ เมื่อวานแกทำแล้ว เมื่อวานรกกว่านี้อีกนี่แกทำแล้วนี่ อืม นี่คือบ้านหลังแรกของพี่ลิลลี่
มีหน่อไม้ด้วย
บ้านหลังแรกเป็นกระต๊อบหลังที่สองสร้างเสร็จบ้านหลัง
เอาแม่ปุ้ยไปไหนนี่
หน่อไม้กินได้ จะทำอะไรทำแกงกินได้เออ
หน่อไม้กินได้ อันนี้พืชผักสวนครัวทานได้หมดใช่ไหมคะ
ได้หมดได้หมด
โอ
ไม่คิดตังค์ได้หมด
้
นี่ไงผัดกะเพรา
ใบกะเพราก็มี
อืม
แต่ว่าอยู่บ้านบึ้งใบตะเภาเยอะ
อัน
กะเพราป่ะ
บ้านต้นใหญ่มาแล้ว
นี้ทั้งหลังเพื่อนให้เช่าเท่าไหร่เนี่ย
พันห้า
อ๋อ ก็โอเคเด้โอเคอยู่
พันห้านี่แหละ
คือแม่ฮันนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมใครใครได้อะ
จ้ะ บ้านนี่
แม่ฮันนี่ได้
บ้านนี่
โอ้สุดยอดเลยพันห้า
เราเรียกป้าคอนตา
แม่แม่ฮันนี่กับแม่หนตาอยู่ด้วยกันเหรอ
อืม อืม
อ๋อ ก็โอเคเด้ นี่มีหน่อไม้ด้วยนี่
มีห้องน้ำด้วย
มีหน่อไม้ให้แกง แม่ขนตาชอบทำกับข้าว
อยู่ได้หลาย ๆ คนก็ได้หมดนั่นแหละ
หืม
ไม่รู้ว่าแกจะอยู่กับใครบ้าง แต่เราหนูก็รู้คร่าวๆแค่นี้ หนูก็หาให้แบบว่า เพื่อนถามว่ามีไหม หนูก็ หนูก็ entertain
entertain
เขาเรียก entertain ไหม ฝ่ายบริการลูกค้า
ฝ่ายบริการ
ถ้าใครงบเยอะหน่อยก็ไปอยู่ที่ Casey Garden Casey เอ่อเอ่อ Model
ใครงบเยอะหน่อยก็ไปอยู่ที่ KC Model ถูกต้องค่ะ เพราะว่าตรงโน้นก็คือเหมือนจุดเริ่มต้น แต่ก็ใกล้บ้านลุงพลหน่อย
นี่ค่ะมีหน่อไม้ด้วยนะคะ บ้านหลังแรกของ อ่า อ่า พี่ลิลลี่ นี่แหละคนเรา เราอยากอยู่แบบใดสำบายใจเราก็อยู่เดะ บ่แม่นว่าเราอยู่บ่ได้แม่นบ่
อืม
เห็นบ่เลาก็ปลูกก็ถึงคำว่ากะเทยมันมี มันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ดีเดะ
เป็นขยันเนาะ
แม่น มันขยอกขยันเห็นบ่ อันนี้ก็ลัดไปบ้านแม่ปุ้ย อืม
อ๋อแม่ปุ้ยก็อยู่ตรงโน้น
ใช่
นะคะ
บ้านหลังแรก บ้านหลังแรก
คนนอนอยู่นี่บ่
แม่น ที่แรกนอนอยู่นี่
นอนหลังนอน
พี่ลิลลี่กับแฟนคบกันตั้งแต่อายุ 14 นะคะ
ตั้งแต่อายุสิบสี่
ใช่
แสดงว่าตรงนี้ต้องมีเห็ดเด้เห็นมีเห็ดขึ้นมา
มี มียุงนั่นแหละก่อนเพื่อนเลย
อยู่มันมีอยู่นะ
อาเจ้ปุ้ยไปไสนี่
ปุ๋ยต้องอยู่บ้านนายจำนง
นี่ หลังนี้ก็เป็นบ้านพี่ลิลลี่นะคะนี่ แต่เราจะให้อยู่หลังนี้ทำความสะอาดออกบอกมิสแกนจำปาดงมาช่วยข้อยสิมาตรวจงานอีกรอบหนึ่งตอนบ่าย
กินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเดี๋ยวเพิ่นมาซอย
เจ้าบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ติ
ข้าวเช้ากินแล้วเรากินข้าวเที่ยง
โอเค ไปเฮ็ดกินข้าวเที่ยงให้เพิ่นมาช่วย
จะทำความสะอาดด้านนอกด้านในแล้วก็กวาดแล้วก็เครื่องดูดฝุ่นดูดเสร็จก็จะถูถูแล้วก็จะลงน้ำยา มันไม่มีใครอยู่หลายปีเนาะมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
จักปี
โอ้ยสามสิบปีมั้งประมาณนี้
สามสิบปีที่ไม่มีใครอยู่
ใช่
เพราะเจ๊ลิลลี่ออกไปอยู่ที่ทุ่งนาชอบมากค่ะ
อืม
น้องควายเผือกสวยมากนะคะ
อยู่ตามอยู่ที่ยาป่ายาง
อ้าวหนูถามเนี่ยควายเผือกนี่ออกลูกมาก ออกลูกมากกับเป็นควายเผือกคือกันเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นเผือกติ
แม่น
ว้าย
เผือกเว้ยมันมีแปดตัวขายไปสี่
เธอจะ เธอจะไปขายพอพันธุ์แม่พันธุ์เด้อ
ขายไปขายไว้สี่ตัวได้สองแสนเจ็ด
อืม
กับฝากไว้สองพ่อเมียกินเนี่ยแหละ
อืมก็บ่เป็นหยัง
อืมก่อนไปทำงานกันหลักปัวแขนนั่นเลยค่ะ
อืม
ทำเจ๊ปุ๋ยแล้วพอได้ปัวแล้วเครื่องมันตัดแขน
อืม
เลยพาปัวขึ้นมา
อืม
เป็นเวรกรรมของนาง
ก็บ่เป็นหยังกะเทยก็ดูแลกันไป
เออ
เลี้ยงควายเผือกก็เลิศเด้อ
เออแต่ก่อนนั่นหมอก็รออยู่ดอกมันหมอกระเทาไปน้ำปัวก็ได้
หล่อแหล้วเนาะกะเทยไผสิกะเทยคนใดบ่เอาผัวหล่อ ผัวผัวอายุน้อยกว่าเจ้าเดะเนาะผัวเด็กน้อยกว่า
คนได้ผัวเล็กน้อยตอนยังไม่น้อยเราก็แล้วรอกระทั่งผัวไปทำงานเลยแขนขาดเลยได้สี่ปีห้าปีแล้วถ้าผัวขึ้นมา
ก็บ่เป็นหยังก็ดูแลกันไปอยู่นำกันไปแม่นบ่ซั้น
ใช่เคยไอ้มีผัวอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ถามเจ๊ปุ๋ยรถไปอยู่จักปีจะออกลืม
อืม
ตอนนี้รถมาเข้าใจกันก็เลยป้ากับผัว ผัวก็เลยมานำป้าลุงมานำไปอยู่นำก็เลยบ่เอาก็เลยเอาผัวกลับบ้านเลยก็เลยเอาคนกันนะ
อืม
เอาพวกนี้ก็พากันไปทำงานนะนะพาไปทำงาน
อืม
คือตัดแขนขาดไปก็เลยพาผัวขึ้นมา
อืม
เป็นกรรมของเขาเราจะได้ผัวกัน
แล้วก็ดีแต่ก็ดูแลกันไปตั่วเนาะ
ว่าอยู่แต่เก่าก็ไปอยู่กาฬสินธุ์พุ่นละบ้านผู้ล่ะอยู่อยู่ทั้งผู้พุ่นละ
ผู้ใด
ตำบลดินจี่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์
อ๋ออยู่คำม่วง
จ้า
อันนี้บ้านม่วง อันนั้นคำม่วง
จ้า อันนี้อำเภอบ้านม่วงนะคำม่วง
อืม
ปัดกองไม่ได้ดูด
อืม โอเค ก็ขอบคุณพี่ลิลลี่นะคะ
จ้า
จ้า